สวัสดีครับ พามาชมลานจอดรถ สุดไฮเทคนะ ไม่ใช่ไฮเทคนะครับเป็นหลังคา นี่ครับ โซลาร์เซลล์แต่เป็นหลังคาลานจอดรถ ทำหลังคาลานจอดรถด้วยเป็นโซล่าแผงโซล่าเซลล์ด้วยนะ ลานจอดรถไบเทค อลังการงานสร้าง จอด3 ชั่วโมง20 บาทนะครับ วันนี้ก็มีงานครับวันที่10 กันยา 2568เนี่ยหลังคานะ หลังคาโซลาร์เซลล์นะครับลานจอดรถด้วยนะ เอาไฟฟ้าไปใช้ในงานด้วยนะครับ นี่โซลาร์เซลล์ ก็มี ทีมงานเขามาทำ คอนเทนต์ด้วยนะครับนู่นนะครับเสื้อสีส้มๆ เนี่ยกว้างมากครับจอดรถหลายเป็น น่าจะเป็นหลักร้อยคันนะตรงนี้ข้างหน้านะ นี่ครับไบเทค ไบเทคบางนานะวันนี้ ติดกับ บางนาครับแยกบางนาสี่แยกบางนาสุขุมวิทนะครับ ข้างบนก็เป็นทางด่วนครับ ฝั่งสุขุมวิทก็เป็นตึกไพรัตนะครับไพรัตทาวเวอร์นะครับ เชื่อมต่อถึงกันหมดนะ บรรยากาศลานจอดรถ ตอนนี้ก็เวลาสัก 8:40 นะครับ บรรยากาศรอบๆตรงนี้ก็ เส้นทางด่วนเข้าตัวเมืองนะครับ เข้าสุขุมวิทออก ได้หลายทิศทางครับออก ดาวคะนองได้หมดนะครับออกสุขุมวิทก็ได้ออก เลี้ยวซ้ายสี่แยกหน้าก็ออกสมุทรปราการสุขุมวิทนะครับสำโรงนะครับ อยู่ใกล้ๆสี่แยกบางนาและไบเทค ด้านหน้าก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้างนะครับห้างสรรพสินค้า น่าจะใหญ่ อลังการงานสร้างข้างหน้าโน่นครับ เห็นริม กำลังสร้างนะ ถ้าเสร็จนี่ก็ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเดอะมอลล์หรือเปล่านะ ได้ยินแว่วๆมานะ นี่นะ ก็ใกล้ๆกันเลยครับเดินข้ามหา ก็ อีกไม่นานก็น่าจะมีสะพานเชื่อมต่อหากันได้นะผมคิดว่านะ เพราะว่ามันอยู่ ใกล้ๆกันนะครับตรงนี้ก็ไบเทคฝั่งนู้นก็เป็นห้างสินค้านะที่ใหญ่นะครับ ไม่รู้กี่ไร่นะครับ เป็นเดอะมอลล์นะ มีป้ายยาวๆนู่นเห็นป้ายเล็กๆนู่นครับ ไกลมากครับลอดใต้สะพานด่วนมาเป็นเดอะมอลล์นะ ของเดอะมอลล์เขานะใหญ่มากครับตรงนี้ต้องแยกบางนาพอดีเลย ก็มีที่เก็บไฟฟ้าไฟด้วยนะครับของโซลาร์เซลล์นะ นี่นะแผง เดินไฟเขา สายไฟเดิน ตรงนี้ก็เป็นแผง โซลาร์เซลล์นะสุดยอดมากอลังการสุดว้าวเลยครับ ก็ไม่ได้มาหลายปี เข้ามาก็ มาสุดว้าวเลยครับอลังการงานสร้างลานจอดรถ ทำแบบไฮเทคนะครับ เป็น แผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับนี่สายไฟนะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นนู่นแหละครับห้างเดอะมอลล์ใหญ่มากครับตั้งแต่สี่แยกไปนู่นเลย ตั้งแต่นี่ครับตรง แต่ นี่ครับเครนนี่ครับข้างบนนี่ครับ ไปนู่นเลยครับยาวไปถึงสี่แยกนะครับ สี่แยกนู่นเลยครับ เนี่ยที่น่าจะเป็น ไม่รู้กี่ ถึงสัก ผมตีสัก60 ไร่นะตรงนี้ ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะครับ ยอดมาก ทางนู้นก็มีที่เก็บไฟนะ โซลาร์เซลล์นะผมก็ไม่ค่อยทราบสักเท่าไหร่ นี่ครับที่เก็บ แผงโซลาร์เซลล์ ไม่ใช่ที่เก็บแผงนะที่เก็บไฟคำนวณไฟหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะขอพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่ อยู่ระหว่างทดสอบระบบนะตรงนี้ น่าจะติดตั้งยังไม่นานครับตรงนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ลานจอดรถ เริ่มมาเทิ่มเลยข้างหน้า นี่ อลังการงานสร้างนะครับ ก็วันนี้มีงานด้วยนะครับวันที่10 กันยา 2568นะครับ มีงาน ก็มีรถเข้าเริ่มจะมีรถเข้าเยอะแล้วครับ ชมไปเรื่อยๆครับด้านหน้าไบเทคนะครับลานจอดรถสุดอลังการนะ แผงโซล่าเซลล์นะโอ้โหนี่ มีแต่แผงโซล่าเซลล์ทั้งนั้นนะครับเป็นหลังคาลานจอดรถนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าไบเทค แผนไปเรื่อยๆครับ